สมัยแต่กี้แต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อย หาเลาะเลี้ยงควาย บ่ได้มีดอกครับ ขนอกขนม หาเลาะกินหมากน้ำเต้า มื้อนี้พ้อหมากน้ำเต้านะครับ เพื่อนเพื่อน ระลึกความหลัง ผู้ใดเคยอยู่วัยผมสิฮู้จักนะครับ ผมวัยสี่สิบนะครับอ่าสามสิบเก้าสี่สิบประมาณนี้นะครับ ผม เกิดทันบ่หมดเจ้าหมากน้ำเต้า เนี่ย นี่คือต้นหมากน้ำเต้านะครับ เนี่ยคือหมากน้ำเต้านะครับ ผม เห็นอยู่บ่ครับ เนี่ย นี่นะครับ ผม นี่คือหมากน้ำเต้านะครับ ผมตอนเป็นเด็กน้อย หาเลาะเลี้ยงควาย หาเลาะกินหมากอันนี้แหละครับ ผม แทนขนม อ่าบ่มีดอกครับ โทรศัพท์สิมานั่งก้มตูซูตีซีคือซุมื้อนี่นะครับ ตะกี้หาเลาะกินหมากน้ำเต้า หาเลาะกินหมากเป้ง หาเลาะกินหมากหวาย ตำเกลือแจ่วแล้วก็ไปหาเลาะกินนะครับ ผมขึ้นกกหมากสีดาหมากสีดาเฮือนผู้ใดมีนี่ก็ขึ้นนะครับ ผมบ่ได้สนดอกว่าแพงหรือบ่แพง แพงบ่ได้แฮงกินนะครับ ผมพยศนะเออฮู้ว่าเพิ่นแพงแฮงพะโล้นะครับ มันแซ่บเด้ตะกี้นะครับ มันบ่มีขนมคือซุมื้อนี่นะครับ ผมนี่หมากน้ำเต้ากินได้นะครับ อืม หวานตัวละครับ ผมโอ้รสชาติแบบ กินอายแบบวัยเด็กนะครับ ผมมาโดดนะครับ ผู้ใดเนี่ยเกิดทันนะครับ ผมผู้ใดเนี่ยเคยกิน คอมเมนต์มาให้นี่เด้อ <laughs>